สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในเกม Moonlight blade mobile เซิร์ฟเวอร์ไทยนะคะ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ <laughs> คิดถึงทุกคนนะคะ แต่ว่าแบบช่วงตรุษจีนอะไรเอ่ยก็เลยแบบไม่ได้ลงคลิปนะคะอ่ะก็หลังจากนี้เนี่ยจะมาลงคลิปกันรัวๆให้หายคิดถึงกันไปเลยแม่ คลิปนี้นะคะ ก็เดากันไม่ยากว่าเราจะมาทำอะไร <laughs> เนื่องจากว่ามีอัปเดตมาใหม่ตู้สุ่มกาชานะคะ นี่อัปเดตมาใหม่แล้ว เราก็ไม่พลาดที่จะต้องมาสุ่มนะคะสายแฟร์อย่างเรา โอ๊ยเนี่ยดูผมสีแดงสิฉัน love ผมสีแดงมากแต่คิดว่าไม่น่าจะได้ เนี่ยอันเนี้ยอยากได้อันเนี้ยคือถ้าได้เจ้ากระต่ายเวียนหัวเนี่ยก็คือพอใจแล้วแม่ <laughs> อ่ะแต่คิดว่า100เดียวไม่น่าจะพอนะคะ เราเตรียมตั๋วเอาไว้115ใบแล้วก็มีทองอาจจะต้องใช้ทองอีกนิดหน่อยอาจจะสุ่มเพิ่มนะคะ และที่สำคัญนะคะ ในเทศกาลตรุษจีนแบบนี้จะบอกว่าของฟรีก็มีนะแม่ไม่ใช่แค่สุ่มแฟร์อย่างเดียวนะ ชุดที่ใส่อยู่นะคะ นี่เป็นชุดที่ได้จากกิจกรรมตรุษจีนนะคะ นี่อาจจะใส่ครบเซตให้ดูเนาะนี่ชุดนี้นะคะดีงามของฟรีเนาะมีของฟรีมาให้เราได้ชื่นใจ ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ยก็มารับชุดกันได้นะวิธีการรับชุดเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่เข้าเกมมาแล้วก็กดรับชุดได้เลยในกล่องจดหมาย ง่ายแค่นี้เองก็จะได้ชุดน่ารักน่ารักไปใส่กันแบบฟรีๆเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เข้ามารับชุดเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามารับก่อนที่กล่องจดหมายจะถูกลบไปนะ หลังจากที่ฉันดองตั๋วมาประมาณเดือนหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> อ่ะเราก็จะมาสุ่มแฟร์กันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเราไปฟรีก่อน1ครั้งนะคะ เกลือเกลือ <laughs> อยากได้อันเนี้ย อยากได้กระต่ายเวียนหัว น่ารักมากเลย อ่ะเราไป10ครั้งไป5ครั้ง5ครั้งก่อน ยังมี115ใบเนาะ ไป5ครั้งนะคะลูก อุ้ย ได้กัน ไหนลองสิ เป็นประดับหลัง อุ้ยเข้ากับชุดนี้อยู่นะ แอบเข้ากับชุดที่ได้ฟรีมาอยู่นะ ไปต่อ เฮ้ย ได้ชุดแล้ว แม่ อุ้ย เราไป10ครั้งนี่นาอ่ะได้10ครั้งได้ชุดกับอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรเอ่ยแม่ น้องคืออะไรอันเนี้ย ทำไมฉันหา อ๋อ ต่างหูเดี๋ยว แกมันอยู่ตรงนี้ ต่างหู ฉันหาไม่เจอ อ่ะ ได้ต่างหูมานะคะ แล้วก็เสื้อชุดนี้เนาะ ไปต่อ เราอีก3รอบเมื่อกี้เราเผลอกด10ไป เปิด1ครั้ง เปิด1ครั้ง โอเค เกลือ
กดรับของก่อนนะคะ เรากดไป 15 ครั้งแล้ว 18 ครั้งแล้ว ไปต่ออีก 10 ครั้งนะคะอุ้ยรองเท้าอุ้ยอุ้ยทำไมของมารัวจังเลยแเราได้อันนี้แล้วนะคะ เป็นหน้ากาก แล้วก็ได้ผมอันนี้ ได้รองเท้าอันนี้ อันนี้เหลือแค่หัวก็จะครบเซตแล้วอะแม่ ไปต่อ เหลืออีก9ครั้งนะคะ ได้อันนี้มา แล้วก็เหมือนเป็นใบ cover เหรอ อันนี้ยังไม่ได้ นี่ได้อันนี้นะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้นะ แต่ว่าได้เป็นแก้วน้ำเป็นถ้วยอันนี้มา เออ น่ารักอะ ไปต่อนะคะรัวๆ ได้เถาวัลย์งามไหนดูสิ เถาวัลย์งาม อ๋อ ก็จะเป็นใบเหมือนใบหลิวอะเหมือนใบหลิวจีนอะเนาะ ไปต่อนะคะ ได้เสื้อ โอเค อันชุดนี้เนี่ยเราขาดแค่หัวนะคะ ส่วนชุดนี้เราขาดรองเท้าเนาะ แกแต่ฉันอยากได้ผมแดง อยากได้ผมแดงกับกระต่ายเวียนหัวน่ารัก ขอกระต่ายเวียนหัวได้ไหมเหลืออีก50ครั้งไป ได้หัวแล้ว โอเค ชุดนี้เราครบเซตแล้วนะคะ ได้เรียนรู้ท่าทางแสดงละคร อุ๊ยได้รองเท้าแล้ว โอเค ได้ส่งชุดนี้ครบเซตนะคะ อ่ะ เรียบร้อย เราสุ่มไปทั้งหมด 115 ใบนะคะ ก็คือได้อันนี้มาครบเซตแล้ว แล้วก็ได้ชุดนี้ครบเซตแล้ว
ถือว่าไม่เกลือ ถือว่าไม่เกลือ ใน100ครั้งเนาะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างได้ไหม โอ้ยชุดนี้คือแบบเกินเอื้อมอะ <laughs> แต่รู้สึกว่าตู้นี้เนี่ยเขาจะมีการันตีแล้วนะ แบบว่าไม่ได้สุ่มแบบลมๆแรงๆนะ มีการันตีให้ แต่แบบคิดว่าชุดนี้เกินเอื้อมหรอ <laughs> เราน่าจะไม่ได้ ดาราเงียบงัน ชื่อชุด นี่ ชุดนี้มีท่าทางพิเศษนะคะ นี่ท่าทางแสดงละคร อ่ะโอเคพอเราไปลองของจริงกันเลยดีกว่า นี่นะคะ ชุดที่เราสุ่มได้ครบเซตมาเนาะ เราก็แต่งตัวให้น้องเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาลองท่าทางอีโมพิเศษที่แถมมากับชุดนะคะ อยู่ในผู้เล่นเดี่ยวเนาะ แสดงละคร โอ้นี่ก็จะมีฉากขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝันที่กล่าวถึงสิ นี่น้องก็จะรำ แล้วเสียงน้องเหมือนผู้ใหญ่มากเลย เศร้าอ่ะ ดูหน้าดิ ต้องเป็นแบบ ละครบทเศร้าแน่นอน ดูหน้าน้อง อุ้ยมีคนมา <laughs> มีคนมาร่วมการแสดงกับเราด้วย <laughs> เดี๋ยวเขาทำอะไร <laughs> เขาทำอะไรอ่ะ เศร้ามากเลยดูหน้าแบบ น้องแสดงแบบเศร้า หน้าสวยนะ ดูหน้าพี่เขา หน้าแบบสวยสายฝ่อมากแม่ นี่มาร่วมแสดงกัน <laughs> ช่วยกันทำมาหากินนะคะพี่อยากลุ้นต่อ เราก็จะมาสุ่มกันต่อนะคะ คิดว่าจะเอาอีกสัก100ครั้งพอ เพราะว่า กลัวเกลือ <laughs> ไม่ไหวอะ ถ้ามันเกลือฉันจะช้ำใจ เพราะว่ารอบที่แล้วที่เราสุ่มชุดแดงไปเนี่ย คือเต็มคาราเบลเลยแม่ เดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ดูในคลิปหน้าแล้วกันเนาะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มชุดกันเลยดีกว่า อยากได้กระต่ายเวียนหัวมากแม่ ขอกระต่ายเวียนหัวนะคะ
รอบแรกไปที่10ครั้งนะคะ ใช้600อ่ะโอเค อุ้ยได้ซ้ำอ่ะ ขอกระต่ายเวียนหัวเลย <laughs> ไปต่อนะคะ อันนี้ก็ไป10ครั้งแล้วนะ เราจะไปทั้งหมด100ครั้งนะคะ อุ้ยทำไมมาชุดเดิมอีกแล้วอ่ะ ไปต่อนะคะ โอ้ยหัวมาซ้ำโอ้โหแล้วดูแบบต่างหูให้มาทำไมเยอะแยะแม่ต่างหูอันนี้ก็น่ารักนะจะเป็นแบบใบเมเปิ้ลส้มๆนะคะ แล้วก็มีออร่าแบบใบไม้ร่วง อ่ะไปต่อนะคะ เฮ้ยไม่มาเลยอ่ะ มาอุ๊ยอันนี้มาใหม่ ได้มาแล้วได้มาแล้วนะคะ ติดหลังนี่ เหลืออันนี้นะคะยังไม่ได้ แต่ฉันอยากได้อันนี้ ฉันอยากได้เนี้ยหัวได้หัวแดงก็ดีนะ เกินเอื้อมเกินเอื้อม เราไปกี่รอบแล้วเนี่ยลืมไปแล้ว4ป่ะ ไปต่อนะคะ เกลือเกลือ โอ๊ยอุ๊ยได้นี้ได้นี้อันนี้ก็ยังไม่ได้ได้มาแล้ว โอ๊ยแม่ มาสักทีเถอะ เฮ้ย อ่ะอีกรอบนะอีกรอบนะรอบสุดท้าย ไปทีละหนึ่งได้ไหมอ่ะ เอาไปทีละหนึ่งทีละ10เลยดิ10เลยละกัน อุ๊ยทำไมอ่ะ โอ้ไม่โผล่มาเลยอ่ะอยากได้ออร่านี้แล้วก็อยากได้กระต่ายเวียนหัว
โอเคนะคะ เราเกลือคิดว่าจะไม่ไปต่อแล้ว เพราะว่าน่าจะช้ำใจนะคะ <laughs> โอเค เราได้มาก็เกือบครบทุกอย่างเนาะ เหลือของที่เป็น Supreme แล้วก็ออร่าอีก1อันที่ยังไม่ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับตู้สุ่มแฟชั่นซีซั่นใหม่นี้นะคะ ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปสุ่มกันได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเซตที่เราใฝ่ฝันนะคะ แต่คิดว่าน้องเกินเอื้อมไง ก็ใส่เอาไว้ก่อน ลองในตู้เสื้อผ้านะคะ ก็คิดว่าไม่น่าจะจบแค่ตรงนี้ คิดว่าเราน่าจะสุ่มเพิ่ม เออเผื่อได้อะเผื่อได้อะแม่คือของน้องล่อตาล่อใจเรามาก ก็สำหรับใครที่ถูกใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบหน้าน้องคนนี้เนี่ย เร็วๆนี้เนี่ยเราจะมาแจกหน้าน้องคนนี้กันนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย